ช่าง เขามีสิทธิ์หน้าที่เขาตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของสอนอ
ครับวันนี้เป็นวันที่ หกสิบหก นะครับ ที่เราได้ร่วมดำเนินกิจกรรมยืนหยุดขัง มานะครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะครับมีผู้ต้องขังทางการเมืองเพิ่มขึ้น หนึ่ง คนนะครับ เป็นทั้งหมด ยี่สิบสาม คน เป็นผู้เยาว์ ในจำนวนนี้เป็นผู้เยาว์ สี่ คนนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสถานการณ์ นักกิจกรรมแล้วก็ที่ออกไป ต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการ ถูกทั้ง หมายเรียกหมายจับแล้วก็ ถูกจับมีใครบ้างนะครับ ตำรวจได้ออกหมายเรียกให้ประชาชนไปรับทราบข้อกล่าวหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอย จากกิจกรรมโปรยอาหารสุนัขให้ชุดขอฝอ ขณะประยุทธ์ลงพื้นที่อุบล หมายระบุให้ไปที่สภ.วารินชำราบวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าโปรยอาหารสุนัขให้ขยะนี่มันผิดกันตรงไหนนะครับ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นออกหมายเรียกอิสเลศนักกิจกรรมนะครับ ข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน กรณีรองผบช.ภูธรภาคสี่นะครับ แย่งไมค์ไนท์ดาวดินขณะทำกิจกรรมไล่พลเอกประวิตร เมื่อ สิบสี่ ตุลาจนเหตุเกิดชุลมุนนะครับ การเรียกอิสเลศไปแจ้งข้อหาอีกเข้าข่ายดำเนินคดีซ้ำ ซึ่งกฎหมายห้ามไว้นะครับ นอกจากนั้นศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ให้ประกันตัวเบญจาอาปันทั้งสองคดีนะครับ หลังทนายและธนาธรยื่นประกันเช้านี้ โดยผู้ไม่ให้ประกันก็คือมนัส ภักดิ์ภูวดลนะครับ รองอธิบดีผู้พิพากษา คดีแรกคือคดีปราศัยหน้าตึกซีโนไทยนะครับ ศาลเห็นว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลง คำสั่งเดิมนะครับส่วนคดีที่สองคือคดีหน้าสถานทูตเยอรมัน ทั้งสองคดีวางเงินประกันไว้ สองแสน บาทนะครับ เป็นเงินสดของธนาธรนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าธนาธรมีเงินสดนะครับ แล้วก็อีก สองแสน เป็นเงินจากกองทุนราษฎรประสงค์ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับ อัยการมีคำสั่งฟ้องคดีนักกิจกรรมทะลุ